สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ แอปพลิเคชันกศน.อำเภอหนองไผ่นะครับ ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่ไว้บริการนะครับสำหรับนักศึกษาและก็ประชาชนทั่วไปที่สนใจ มาติดต่อแล้วก็ เข้ามาเรียนรู้ในส่วนแอปพลิเคชันครับสำหรับการดาวน์โหลดใช้แอปพลิเคชันของกศน.อำเภอหนองไผ่ครับต้องเข้าไป ดาวน์โหลดที่ Play Store ก่อนนะครับโดยระบบปฏิบัติการ Android นะครับ สามารถเข้าไปดาวน์โหลดที่ Play Store ได้นะครับ และในส่วนของ ระบบปฏิบัติการ iOS นะครับเดี๋ยวตอนท้ายคลิปจะจะแจ้งให้ท่านไปดาวน์โหลดยังไงนะครับเดี๋ยวขั้นตอนนี้เข้าไปดาวน์โหลดก่อนนะครับ เข้ามาใน Play Store แล้วนะครับพิมพ์คำว่า กศน.อำเภอหนองไผ่นะครับมันก็จะขึ้นด้านบนนะครับ จะขึ้นด้านบนให้เราเลยนะครับ ก็ให้เราสามารถคลิกเข้าไปได้นะครับ คลิกเข้าไปแล้วนะครับก็จะเป็น ห้องเรียนออนไลน์นะครับของกศน.อำเภอหนองไผ่นะครับ หน้าตาของไอคอนนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบ แบบนี้นะครับจะเป็นโลโก้ไอคอน ของกศน.อำเภอหนองไผ่นะครับ เราได้ดาวน์โหลด เข้ามาแล้วนะครับดาวน์โหลดเก็บเข้ามาแล้วนะครับ เราก็สามารถนะครับเข้าไปเปิดแอปพลิเคชันนะครับ ซึ่งไอคอนนี้ก็จะไปอยู่ในหน้าจอของท่านนะครับ เราก็เปิดเข้าไปนะครับเพื่อจะเข้าไปดูในแอปพลิเคชัน สำหรับแอปพลิเคชันกศน.อำเภอหนองไผ่นะครับจะมีทั้งหมดเก้าไอคอน ด้วยกันนะครับ ครับเดี๋ยวเราเข้าไป ดูในส่วนของ ไอคอนของประชาสัมพันธ์ก่อนนะครับ ในส่วนของไอคอนประชาสัมพันธ์นะครับก็ จะมีในส่วนของ พี อาร์ โอ นี่นะครับ ซึ่งเป็นข้อมูลประชาสัมพันธ์ในส่วนของกศน.กศน.อำเภอหนองไผ่นะครับที่ มีกิจกรรมต่างๆนะครับแล้วก็ในส่วนของ หน้าของประชาสัมพันธ์ก็จะมีการประชาสัมพันธ์กิจกรรม นะครับข่าวสารวารสาร ของกศน.อำเภอหนองไผ่ นะครับ ที่ทำกิจกรรมที่ผ่านมานะครับ แล้วก็จะมีคลิปวิดีโอหลายๆอย่างในการจัดกิจกรรมนะครับ ครับในส่วนของ ไอคอน พี อาร์ โอ นี่นะครับเราก็ได้ทำลิงก์นะครับในการเข้าไปดูนะครับในส่วนของการประชาสัมพันธ์ต่างๆนะครับเป็นของ พี อาร์ โอ นี่นะครับ กิจกรรมต่างๆนะครับที่เรา เข้าไปประชาสัมพันธ์นะครับ ครับไอคอนที่สองนะครับไอคอนห้องเรียนออนไลน์นะครับ ห้องเรียนออนไลน์นะครับ เราได้จัดทำไว้ทั้งหมด สามระดับนะครับก็คือระดับประถมม.ต้นและม.ปลาย ครับในส่วนของ ห้องเรียนออนไลน์นะครับก็เดี๋ยวจะเข้าไปดูระดับประถมก่อนนะครับ ประถมนะครับในส่วนของประถมก็จะ มีทั้งหมดสิบแปดสัปดาห์นะครับ จะมีปุ่มกดให้เข้าไป ดูใบงานนะครับใบความรู้ แบบทดสอบย่อยนะครับ ลองดูครั้งที่หนึ่งก่อนนะครับ คลิกเข้าไปแล้วก็จะเป็น ใบความรู้นะครับในวิชาต่างๆนะครับ สามารถเลื่อนดูได้นะครับนักศึกษาสามารถศึกษาหาความรู้ได้ ในใบความรู้ต่างๆนะครับ ด้านล่างจะเป็นการทำแบบทดสอบนะครับ ของกศนตำบลทั้งสิบสามตำบลนะครับนักศึกษาแต่ละท่านที่จะเข้าไปทำแบบทดสอบนะครับ มาดูในไอคอนที่สาม นะครับไอคอนของในส่วนของบุคลากรของกศนอำเภอหนองไผ่นะครับ ในส่วนของเข้ามาในหน้าทำเนียบของบุคลากรกศนอำเภอหนองไผ่นะครับ ก็จะเป็น รูปแล้วก็ชื่อตำแหน่งนะครับของคุณครูของผู้บริหารนะครับ ทั้งหมดสามสิบเอ็ดท่านนะครับโดยยกตัวอย่างนะครับท่านผอ.มาลีเพ็งดีนะครับผู้อำนวยการกศนอำเภอหนองไผ่นะครับถ้าเรากดไปที่รูปนะครับ รูปก็จะลิงก์ไปที่แฟนเพจหรือ Facebook นะครับของคุณครูหรือของท่านผู้บริหารนะครับแต่ละท่านนะครับ ครับสำหรับไอคอนที่สี่นะครับไอคอนแผนการลงทะเบียนเรียน นะครับ ครับในเมื่อเข้ามาในไอคอนของ การลงทะเบียนเรียนตามแผนรายวิชานะครับ ที่นักศึกษาระดับประถมมต้นมปลาย นะครับได้ลงทะเบียนไว้นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะยกตัวอย่างในระดับมต้นนะครับว่าแผนการลงทะเบียนนะครับของนักศึกษาเข้ามาดูแล้วเนี่ยนักศึกษาจะได้เรียนวิชาไหนบ้างนะครับ ครับกดเข้ามาแล้วนะครับใน ส่วนของ ตารางแผนนะครับ ตารางแผนการเรียนนะครับของระดับมต้นนะครับ ในเทอมหนึ่ง ทับสองห้าหกสี่นะครับนักศึกษาก็จะทราบรายวิชาหลักนะครับที่ทางคุณครูลงทะเบียนให้นะครับ ครับในส่วนไอคอนนะครับไอคอนที่ห้านะครับไอคอนแนะนำผู้เรียนนะครับ ในไอคอนแนะนำผู้เรียนนะครับ ก็จะมี การลงคลิปวิดีโอนะครับ โครงสร้างหลักสูตร แล้วก็หลักสูตรการศึกษาของกศน แล้วก็ในส่วนของในการแนะนำผู้เรียนนะครับในด้านของการจัดหางาน ทางเราก็ได้ ทำลิงก์นะครับของสำนักงาน จัดหางานจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ลองเข้าไปดูนะครับ ก็จะเป็นลิงก์นะครับเข้าไปสู่เว็บไซต์ ของสำนักงานจัดหางานจังหวัดเพชรบูรณ์เพื่อดู ข่าว การรับสมัครนะครับ ตำแหน่งงานว่างในจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ว่าเดือนมิถุนายนเนี่ยมีตำแหน่งงานว่างที่เราจะสนใจเข้าไปทำงานหรือเปล่านะครับที่หกนะครับก็คือ ไอคอนของหนังสือเรียนนะครับ หนังสือเรียนของกศน เรานะครับ ก็เข้าไปนะครับต้องกด เราสามเราลิงก์นะครับของกลุ่มพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาของสำนักงานกศน นะครับโดยให้นักศึกษาศึกษาค้นคว้าหนังสือเรียนนะครับไม่ว่าจะเป็นวิชาบังคับและวิชาเลือกนะครับไอคอนที่เจ็ดนะครับเป็นไอคอนตรวจสอบผลการเรียนในเมื่อนักศึกษาได้สอบปลายภาคแล้วนะครับจะเข้ามา ดูในส่วนของ ผลการเรียนนะครับก็สามารถเข้าไปกดดูได้ นะครับ โดยเข้าไปนะครับก็ระบบจะมีการตรวจสอบผลการเรียนนะครับ ตรวจสอบผลการเรียนของนักเรียนแต่ละเทอมนะครับ โดยเข้าไปกดที่ระบบตรวจสอบผลการเรียนออนไลน์นะครับก็ พิมพ์เข้าไปพิมพ์รหัสนักศึกษานะครับก็จะขึ้นมาเป็นผลการเรียนของแต่ละเทอมครับ ครับไอคอนที่แปดครับไอคอนสมัครเรียนครับ นะครับ ไอคอนสมัครเรียน นะครับในไอคอนสมัครเรียนเนี่ยเราได้ทำ ลิงก์ในการเข้าไปสมัครเรียนใน ของคุณครูทั้งหมดกศนตำบลทั้งสิบสามตำบล นะครับ ทั้งสิบสามตำบล โดยนักศึกษาหรือประชาชนทั่วไปที่ต้องการสมัคร เรียนที่ตำบลไหนก็สามารถกดไปที่รูปภาพนั้นได้เลยนะครับสมมติตัวอย่างกศนตำบลท่าแดงนะครับ ครับก็จะขึ้นใบสมัครในรูปแบบของ Google Form นะครับ ครับไอคอนที่เก้านะครับไอคอนติดต่อเรานะครับ นะครับในส่วนของไอคอนติดต่อสอบถามนะครับ ของ ของกศนอำเภอหนองไผ่ นะครับของกศนตำบลนะครับโดยจะมีเบอร์โทรศัพท์แล้วก็ลิงก์ ในการ เข้าไปนะครับเพื่อสอบถามนะครับ ผมขออนุญาตยกตัวอย่างนะครับในส่วนของกศน.ตำบลวังโบสถ์นะครับ ถ้าเรากดไปที่ลิงก์ นะครับก็จะขึ้น ที่หน้าแฟน เพจหรือ Facebook ของคุณครู แต่ละท่านนะครับทั้งหมดสามสิบเอ็ดท่านนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ลิงก์ข้อมูลโดยติดต่อประสานงานกับคุณครูโดยตรงเลยนะครับส่วนของระบบปฏิบัติการ iOS นะครับเราก็สามารถเข้าใช้ แอปพลิเคชันโดยผ่านเว็บไซต์ได้นะครับโดยไปที่ Google Chrome นะครับ เข้าไปที่ Google Chrome ครับแล้วก็พิมพ์นะครับ search หานะครับ โดยพิมพ์ที่ ยู อาร์ แอล นะครับ อ่า ดับเบิลยู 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 นะครับ เอ็น เอส อี นะครับ หนองไผ่นะครับ N O N G นะครับ P H A I ศูนย์เจ็ด นะครับ dot wixsite นะครับ W I X S I T E นะครับ dot com นะครับแล้วก็ slash นะครับหนองไผ่นะครับ N O N G P H A I กดเข้าไปครับ เข้าไปแล้วนะครับลักษณะหน้าของ หน้าเว็บนะครับก็จะมีให้เลือกโดยการเปิดด้วยคอมพิวเตอร์ หรือการเปิดด้วย สมาร์ทโฟนนะครับแต่อันดับแรกนะครับเดี๋ยวเราไปที่ ปุ่มตรงนี้ก่อนนะครับเพื่อเราจะเอา เว็บไซต์ไปอยู่ในหน้าจอมือถือของเรานะครับ นะครับแล้วก็ ให้เลือกนะครับมาที่ เพิ่มหน้าจอนะครับเพิ่มหน้าจอหลักนะครับ ให้มีกดไปที่เพิ่มหน้าจอหลักนะครับ แล้วก็กดเพิ่มนะครับกดเพิ่ม ครับตรงนี้ก็ จะออกไปดูหน้าจอหลักนะครับว่าเราได้เพิ่มไอคอนเว็บไซต์ไว้แล้วหรือยังนะครับเพิ่มไปแล้วนี่ครับ หน้าจอหลักของเว็บไซต์ที่เราเพิ่มไว้นะครับ นี่นะครับ ครับกดถ้าเรากดเข้าไปดูนะครับก็จะมี ให้เราเลือกเหมือนที่เราพิมพ์ตามเว็บไซต์เมื่อสักครู่นะครับจะลองกดเข้าไปดูโดยการเปิดที่ สมาร์ทโฟนนะครับ ดูครับก็จะมีไอคอนทั้งหมดเก้าไอคอนเหมือนกันเหมือนแอปพลิเคชันนะครับ ก็ให้ผู้ที่สนใจและนักศึกษาสามารถกดเข้าไปใช้บริการได้เหมือนกันกับแอปพลิเคชันของกศน.อำเภอหนองไผ่เลยนะครับ ครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นในส่วนของแอปพลิเคชันของกศน.อำเภอหนองไผ่นะครับในเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ นะครับถ้ามีการอัพเวอร์ชันขึ้นมาใหม่นะครับก็เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ